สวัสดีครับผม มื้อนี้เป็นมื้อออกพรรษาครับผม สิพามาเบิ่งบรรยากาศข้างในศาลาก่อนเนาะครับ สิมีหยังแหน่ เพิ่นเฮ็ดแบบใด สวยงามบ่ ประเพณีบ้านผมสิเป็นคือบ้านผู้ลางคนบ่เนาะครับ แต่ว่ามื้อนี้ก็คนบ่ค่อยหลายปานใดครับผม สิพาเข้าไปเบิ่งว่าเป็นจั่งซี้ครับ หม่องใดงาม หม่องใดบ่งามครับ ศาลางามบ่ ศาลาบ่งามพี่น้อง คนก็บ่หลายดอกครับ เพราะว่ามื้อนี้ก็คือจั่งสิบ่นั่น ก็น่าจะเป็นมื้ออื่น เพราะว่าบ้านผมเวียนเทียนมื้อนี้ เวียนเทียนมื้อนี้ครับ บรรยากาศคนก็บ่หลายปานใดครับ ถ่ายเบิ่งงามบ่งามครับ เป็นภาพวาดฝาผนัง เพิ่นก็แต่งแบบ มีกลิ่นอาย มีธรรมาสน์ นี่ครับ เฮ็ดแบบประเพณีดั้งเดิมอยู่ครับ ประเพณีดั้งเดิมอยู่ครับ มีต้นกล้วย ต้นอ้อย เป็นภาพวาดผู้ใดจองเด้อนี่ครับ สวยงามบ่ครับ วัดบ่ใหญ่ดอกครับ แต่ก็พอได้ครับ
ก็ได้ออกไปเวียนเทียน ผู้มาแล้วนั่งอยู่นำหมู่ไม้ ผู้หน้าครัวเข้ามาในศาลาเด้อ ญาติโยม ได้สมควรก็
ทั่ววัด
ทุ่มครึ่งแล้ว ก็สิแล้วสิ 2 ทุ่ม ก็สิเหลือ
สมาธิ
เฮ็ดไปเป็น ก็เป็น มีคนมา
โล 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 ครับ อยู่
ข้างนอก ถ่ายเบิ่งอีกด้านหนึ่งครับผม นี่ครับผม บรรยากาศทางนี้ด้านหน้าธรรมาสน์ หลวงพ่อก็มีอยู่สามองค์ จำวัดอยู่นี่
โอ้
เพิ่นก็ได้ ประเพณีบ้านผมเพิ่นสิเป็นแบบว่า สวดก่อน ค่อยไปจุดเทียนนะครับ ค่อยไปเวียนล้อม บ่แม่นว่า ถ้าบางบ้านอื่นเพิ่นก็สิเวียนเทียนก่อน ค่อยสิมารับศีลรับพร แบบนี้ครับ บรรยากาศข้างในก็มีแม่ขาว พี่น้องก็บ่หลายปานใดครับ เดี๋ยวมื้ออื่นสิมาถ่ายให้เบิ่งใหม่ครับ นี่ครับ เป็นหอ เป็นหม้องธรรมดานะครับ กราบพระรับศีลรับพร มื้อนี้คนก็สิประมาณนี้แหละครับ เพราะว่าก็บ่ทันได้หลายนะครับ มื้ออื่นเพราะว่าเป็นมื้อสุดท้าย เฮ็ดสองมื้อครับ นี่ก็รับศีลรับพรนะครับ เบิ่งบรรยากาศนะครับ รับศีลรับพรกันครับ มีวัยรุ่นครับ มีแต่รุ่นจิ๋วแหละครับมา หนุ่มสาวก็มีคือเก่าล่ะครับ มีแต่พวกทุกคนนะครับ มีมาทุกคนครับ น้อยๆ น้อยๆ มีหมด วาดภาพ
นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
นี่ครับ
นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
งามบ่ครับ งาม งามเลยครับ มาเบิ่งตัวจริงยังงามครับ เปิดไฟยังแจ้งครับผม ภาพวาดบนฝาผนังครับ เป็นภาพพระพุทธเจ้า เป็นไอ้ชูชก นี่แหละครับผม เอา คลิปนี้ก็เบิ่งเพียงแค่นี้นะครับ บรรยากาศในศาลาเนาะครับผม คลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้บ่าว ตจ พอมีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปครับผม มีแต่คลิปบ้านๆ แบบนี้นะครับผม คลิปนี้สวัสดีครับผม